สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอทูสัญจรวันนี้นะคะ เราเดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์โอทูของเรามาใช้กับปาล์มได้ผลดีเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มกันนะคะอาสวัสดีค่ะลุงวิวจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่าวันนี้ทีมงานของเรานะคะ ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มา
ครับ ครับผม ครับ
อ่าเยี่ยมลุงวิวที่สวนปาล์มในวันนี้
สวนปาล์ม บ้านอยู่พริกอำเภอเมืองครับผม
อ่า ลุง
ประจวบคีรีขันธ์อืม
ลุงวิวเนี่ยเป็นเกษตรกรอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับผม
เห็นว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับผม
ใช้มาแล้วสองปี
สองปีกว่ากว่าแล้วครับผม
ใช่ไหมคะ อ่าอยากจะถามแทนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าใช้มาแล้วสองปีมันดียังไง
ดีดีอย่างแบบเหลือเชื่อฮะที่ว่า
เหลือเชื่อเลย
เหลือเชื่อที่ว่าเคยเคยใช้อย่างอื่นมาแล้วพอมาเจอโอทูนี่แบบว่ายกมือให้ว่าสุดยอด
เออ โอ้ลุงวิวเนี่ยคือ
ครับผม
อ่าปลูกปาล์มมาก็หลายปี
ครับประมาณ
ใช้มาสารพัดยี่ห้อว่างั้นเถอะ
ครับทุกอย่างครับที่ที่ว่าใครว่าดีเอาหมด
อ่า
<laughs> แบบ
<laughs> เกษตรกรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนาะคุณชัยเนาะอยากจะให้ผลผลิตดีก็
ครับผมครับผม ครับผมใครมา
ใครว่ายี่ห้อโน้นดียี่ห้อโน้นนี่ดีก็เอามาใช้
ครับผม เอามาใช้ครับผม
แต่พอมาเจอ
นี่
โอทูเป็นไงคะมันดีกว่าตัวอื่น
ครับผม ดีกว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะคุณ
อืม
คุณชัยก็มา ฉีดให้ดูนะ
อ่า
หลังจากประมาณเดือนนึงโอ้โห
เป็นยังไงคะมันโอ้โหแบบไหนอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
ออก ดี มันมันก็มัน มันสุดยอดเลยครับเนี่ย
สุดยอดแบบไหนคะ
<laughs> แบบนี้ออกแบบนี้เลยครับผม
โอ้แบบนี้
ครับผม
โอ้โหแต่ก่อนมันไม่เคยออกขนาดนี้
ไม่ไม่ออกหรอกห้าต้นหกต้นจะมีสักสองต้น
โอ้ห้าหกต้นมีแค่สองต้น
ครับผม
เมื่อก่อนแกบอกลูกไม่ค่อยเป่งนะ
เออ
ไม่เป็น
แต่พอโดนโอทูเข้าไปลูก
อ๋อ
ไม่เป็นลูกดำทลายใหญ่
เป่งลูกนี่จะพองเลย
โอ้
ลูกกลม
ครับผม
ทลายก็ใหญ่
ลูกแต่ก่อนมันก็รีบๆเล็ก
เล็กๆเล็กๆครับแบบ
ครับ
ๆแต่พอใช้โอทูแล้วมันใหญ่ขึ้นอวบขึ้น
ใหญ่ขึ้น ครับผม
เออแล้วก็เป็นไง
ทางทางใหญ่ลำต้นใหญ่
ทางใหญ่ลำต้นใหญ่
ครับผม
คุณชัยเมื่อตะกี้นี่เราเดินมานะโอ้โห อ่าต้นปาล์มสวยมากเลยใบก็เขียวเป็นมันใช่ไหมคุณ
ครับผมเป็นมัน
มันอ่า
สมชาย
ครับผม
ใบดำเป็นมันเลยครับ
โอ้โห
อืม
แบบ
แปลว่า
เห็นแล้วมันแสดงถึงความสมบูรณ์ของต้นปาล์มนะคะลุงวิว
ครับผมประทับใจใครๆมาชมเขาจะบอกว่า
อืม
ลุงอิวนี่เก่งที่ที่เลือกใช้ตัวนี้เขาก็
อืม โอ
ก็แนะนำเขาไปให้หลายคนแล้วก็ไปติดตามไปชมเหมือนกันเขาก็ว่ายังสู้ลุงอิวไม่ได้เพราะลุงอิวมีน้ำอะไรเงี้ย
้ ค่ะ โอ้
ฟาร์มนี่ต้องเน้นมีน้ำช่วยหน่อยครับ
โอ้เมื่อกี้ผ่านมาก็เจอบ่อน้ำด้วย
ครับผม
ลุงวิวนี่มีบ่อน้ำด้วย
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าดินนี่ลุงวิวก็จะบำรุงดีด้วย
อย่างครับผมจะใช้เครื่องตัดจะไม่ฉีดยา
อืม
จะไม่ฆ่าวัชพืชในในสวน
โอ้ ค่ะ
จะใช้พวกเครื่องหวี
แสดงว่าลุงวิวเนี่ยชอบแบบอินทรีย์ชีวภาพ
ครับผม
ไม่ชอบเคมี
ไม่ชอบเคมี
อืม
ก็จะใช้ปุ๋ยเคมีช่วยปีละครั้ง
ค่ะ
ใช้ยี่เบ็ด
คือช่วยเสริมบ้าง
เสริมฟางครับผม
นะคะ
ใช้ยี่เบ็ดศูนย์ศูนย์ ช่วย
เอ่อลุงวิวเนี่ยเริ่มแรกเลยตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้โอทูเนี่ยผลผลิตลุงวิวเนี่ยได้แบบไหน
มันไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเลยล่ะ จาก
อืม
ได้ได้ประมาณเท่าไหร่เริ่มเริ่มแรกอ่ะ
เริ่มแรกแปลงนี้ผมเคยได้นะข่าวที่โอทูมาครั้งแรกมาถ่ายผม
ค่ะ
จะได้ประมาณตันสองตันสาม
ได้แค่ตันสองตันสามเริ่มแรกเลย
ครับผม เริ่มแรกเลย
อืม
พอหลังจะใช้โอทูแล้วประมาณสักสองเดือน สองตันห้าสองตันหก
แค่สองเดือนนะ
ครับผม
โอ้สองเดือนเพิ่มมาเป็นสองตันห้าสองตันหกคุณชัย
สอง ครับผม
เพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
ครับผม
โอ้เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะลุงชัย
ครับผม ครับผม
มหัศจรรย์ตั้งแต่สองเดือนแรกเลยใช่ไหม
นะ ตอนนี้ ครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นผมใช้มาเนี่ยแปลงเนี้ยตอนนี้ผมประมาณห้าตันถึงหกตันครับผม
เดี๋ยวนี้ห้าหกตัน
ครับผม
ห้าหกตัน
โอ้โ
ห้าหกตัน
ปาล์มปาล์มกี่ต้นนะลุงปาล์มกี่ต้นนะ
ห
แปลงนี้แปลงนี้ประมาณ
ห้าหกตันเนี่ย
ร้อยสี่สิบต้น
ร้อยสี่สิบต้น
ประมาณร้อยสี่สิบต้น
ร้อยสี่สิบต้น
อ๋อ
อือหือ
ถือว่าได้เยอะมากร้อย
จะ
ร้อยสี่สิบต้น
ดูความดกแล้วกันนะท่านผู้ชม
แล้วน้ำหนักดีนะลุง
จากที่เคยได้ตันสองตันเนาะคุณชัยเนาะกลายมาเป็นห้าตันหกตันโอ้โห
ครับผม ครับ ห้าตัน ห้าตันห้าตันสองห้าตันเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม
ตัดไปเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วเนี่ย
อือหื
ผมจะเน้นยี่สิบวันผมตัดครั้ง
อ โอ้โหยี่สิบวันตัดครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วปาล์มที่เห็นนี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
นี่แปลงนี้ประมาณหกปีครับ
โอ้ปลูกมาประมาณหกปีแล้ว
หกปีครับผมจะได้ผลผลิตตอนปีที่สาม
อืม
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มตัด
ครับผม
เออ เริ่มได้ผลผลิต
ปีที่สาม
ปีที่สาม
ครับผมนี่
แล้วก็ตัดมาตลอดเลย
ตัดมาตลอดไม่ไม่มีการที่ว่า หยุดไม่หมดคอไม่มี ไม่มี
ไม่มี เขาเรียกว่าปาล์มขาดคอ
ไม่มี ครับ
ปาล์มคอขาดไม่มีสำหรับเอ่อของลุงวิว
ครับ ไม่มี ส่วนของ ส่วนลุงวิวไม่ขาดคอคอไม่ขาด
อ๋อเพราะอะไรคะ เพราะอะไรมันถึงคอไม่ขาดเอ่อไม่ขาดคอ
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ทำให้
เพราะไอ้ตัวนี้
ครับผม
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงวิวก็บอกกับท่านผู้ชมได้เต็มปากเลยว่า
แน่นอนเลยครับผม
อ่า ถ้าปาล์มของท่านผู้ชมเนี่ยเออ
ครับ
มันได้ผลไม่ผลิตไม่ดีอย่างนี้
ครับผม
ก็ต้องนี่มาปรึกษาลุงวิวแหละอ่า
อย่างเงี้ย ครับผม
เพราะไอ้ตัวเหลืองๆนี่แหละ
ผมก็ได้คุณคุณชายกับคุณสมชายทั้งสองคนนี่แหละ
อืม อ๋อ
มาเป็น
ลุงลุงวิวครับผมจะถามอีกอย่างหนึ่งนะที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับผม
เป็นพวกเชื้อราที่ว่าอ่าทลายฝ่อๆนี่มีไหม
มันครั้งแรกมีมีเหมือนกัน
มีนะ
ตอนที่เริ่มมาใช้ปั๊บ
เชื้อราทลายฝ่อมี
เชื้อรา ทำมีมีแต่พอหลังจากใช้นี่แล้วจะหายไป
อ่า โอ้
จะหายไปครับผม
ก่อนที่จะมารู้จักกับโอทูนี่มีปัญหาเชื้อรา
ครับผม เชื้อรามานออกมามาน
โอ้
ออกมานี่พอลายเริ่มมีแต่มานมานมีมัน
อืม
มานแล้วก็จะเป็นเชื้อราร่วงก่อนก่อนที่จะสุกอะไรเนี้ย
อืม โอ้
พอหลังจากใช้มานี่ก็ไม่มี
เออค่ะ
ครับผม
ดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์โอทู
ครับผม ครับผม
แล้วนอกจากปัญหาที่คุณใช้ว่าแล้วมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมคะ
มี
แมลงมีไหมแมลงกินใบเนี่ย
แมลงจะไม่มีอะใบจะมัน
เออเห็นไหม
จะมีปัญหาเรื่องเดียว
ใบหนาใบมันใบเขียวต้นสมบูรณ์มากเลย
ครับผม ครับ ครับจะมีปัญหาอย่างเดียวเรื่องราคา
ราคา
อ๋อ
อ๋อ
ได้ผลผลิตดีแต่ราคาไม่ค่อยดี
แต่ผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นมันก็ช่วยได้ใช่ไหมคุณชัย
อ่าช่วยได้ช่วยได้ครับผมแต่ก็
เออถ้ายิ่งลงทุนสูงแล้วผลผลิตน้อยยิ่งไปใหญ่ใช่ไหมลุงวิว
อ่า ยิ่งไปใหญ่เลยครับผมครับผม
แต่นี่ราคามันต่ำลงหน่อยแต่ผลผลิตเราได้เพิ่มขึ้นได้มากขึ้น
นำนิด ครับครับได้มาก
ผลผลิตผลผลิตเรา
อ่าก็ถือว่าโอเค
คือได้เพิ่มได้เพิ่มครับผม
ควบคุมไม่ได้ เราเราควบคุมต้นทุนของเราไว้
ได้ได้ใช่ใช่
ทำยังไงให้ให้ประหยัดมากที่สุด
อืม
ใช่
นะ
ตอนนี้ผมก็
ค่ะ
เน้นโอทูแล้วก็ปุ๋ยเคมีช่วยมั่งปีละครั้งเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ
อันนี้เรามาฉีดให้ลุงลุงเสียค่าใช้จ่ายแค่เดือนเท่าไหร่นะ
ครับผมประมาณ
พัน
ประมาณสองพันกว่าบาท
อ่าสองพันกว่าบาท
อืม
สองพันกว่าบาท
อ๋อทางลุงวิวเนี่ยใช้บริการทีมฉีดของคุณสมชายกับ
ครับ
ครับ
คุณชัยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
มีทีมฉีดด้วยครับ
อ๋อมีทีมฉีดเพราะ
ครับ
บริการ
ฉะนั้นนะคะ สมัยนี้มันสมัยสำเร็จรูปเนาะ
แต่อะไร
ใช่
เออแบบว่าสั่งได้
ครับผม
นะคะ
พอได้เวลาก็โทรคุยกันปั๊บรู้เรื่อง
เออ บริษัทโอทูของเรานะคะมีทีมฉีดที่จะให้บริการกับ
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะ เกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มไม่ใช่กับปาล์มเฉยๆสิพืชทุก
อืม
ครับพืชทุกชนิด
อย่างเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคุณคุณสมชาย
พืชทุกชนิดเลยครับ
ครับ
นะคะ เรามีทีมฉีดบริการให้กับท่านผู้ชมนะคะ ในราคาที่ ย่อมเยาประทับใจนะคะ
ครับผม
ดูแลให้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนกระทั่งได้
เริ่ม มาฉีดแล้ว
อ่าได้เก็บเกี่ยวเลยครับ
ผลผลิต ได้เก็บเกี่ยวเลยดูแลให้ตลอด
ครับ มาติดตามดู
ไม่ต้องลำบากเลยใช่ไหมลุงวิว
ครับผมไม่ต้องลำ
คือลุงไม่ต้องลุงไม่ต้องเตรียม
ค่ะ
ไม่ต้องอะไรเลย
อะไรเลยลุงยืนเฉยๆยืนดูเฉยๆเลย
อ่าอย่างทีม
<laughs>
ยืนดูเฉยๆเลยครับ
ฉีดของคุณชัยที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ก็คือท่านผู้ชมที่อยู่ในอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียง
อ่าเราไปได้ครับ
ครับ
สามารถ
ไปได้ครับ
ใช้บริการได้
อ่าติดต่อมาได้เลยครับ
บริการทุกระดับประทับใจเลย
ครับผม
วันนี้ลุงวิวมั่นใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์ โอ ทู ขวดนี้
เต็มร้อยครับผม
เต็มร้อยโอ้โห
เต็มร้อย ครับ
ผลผลิตดีขนาดนี้จากได้เคยได้แค่ตันกว่าสองตันกว่ากลายไปเป็นห้าตันหกตัน
ดีแบบว่าสุดยอด ต้องตัน ตันห้าครับผม
แล้วรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
เพิ่มเพิ่มครับเพราะว่าอายุปาล์มเจริญเติบโตมากเขาก็จะให้ผลผลิตมากขึ้น
อืม โอ้โห
ครับผม
อายุมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ผลผลิตความสมบูรณ์มากขึ้นมันก็จะให้
ขึ้นก็ ให้
ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น
มากเลยครับผม
อ่า อ่าตอนนี้ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วแหละว่าอ่าลุงวิวเนี่ยชื่อจริงนามสกุลจริงอ่ะอะไรเอ่ย
ผมชื่อลุงวิว นามสกุลศรีนวลครับผม
ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่บ้านเลขที่หกสิบห้าทับหนึ่ง หมู่สิบเอ็ดตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับผม
ค่ะเอาอยากโทรมาหาอยากสอบถามอยากมาดูสวนปาล์มเนี่ยว่ามันมันสวยอย่างที่ครูน้อยว่าจริงไหมเออเบอร์โทรอะไรคะ
ได้เลย ครับผม ศูนย์แปดห้า สองแปดแปด แปดสองสองสามครับผม
ค่ะลุงวิวยินดีให้คำแนะนำ
ครับมาได้มาชม
ให้คำปรึกษานะคะอยากจะให้เกษตรกรที่ปลูกปาล์มเนี่ยคือได้ผลผลิตดีเหมือนกับลุงวิว
ครับผม ครับผม
อ่าอาทีนี้เรามาดูทางทีมฉีดบ้างอ่าคุณสมชาย
ครับ
ถ้าพี่น้องที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านอยากใช้บริการทีมฉีดคุณสมชายเนี่ยจะติดต่อได้เบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์แปดเก้าสองหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สองครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งเบอร์นะครับศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดสองแปดครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
บริการเออประทับใจนะคะ
บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
ราคาเนี่ยเป็นกันเอง
เป็นกันเองครับ
เป็นกันเองครับ
อ้าวคุณชัย ฝากความมั่นใจความประทับใจไปถึงท่านผู้ชมหน่อย
ครับก็ขอฝากนะครับสำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ โอ ทู นะครับก็ให้หันมาใช้นะครับราคาผลผลิตเราไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่า เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับถ้าจะติดต่อหรือว่าทีมฉีดของผมนี่ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับติดต่อมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ ทีมฉีดของเรานะคะ ดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ครับผม
นะคะ รับรองอ่ารับรองผลด้วยใช่ไหมคะ
ครับรับรองผลติดตามผลงานต่างหาก
ค่ะ
ปริมาณจะเพิ่มขึ้น ครับผม
ค่ะนี่คือความมั่นใจความประทับใจของอ่าเกษตรกรนะคะที่ได้นำผลิตภัณฑ์
ครับ
โอ ทู มาใช้กับปาล์มท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่นะคะ ถ้ายังไม่เคยใช้ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ถ้าใช้แล้วได้ผลดีเป็นอย่างไร ก็โทรมาหาเราตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เราจะได้ตามไปเก็บภาพดีๆคำยืนยันจากผู้ใช้นะคะ มาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันต่อไปนะคะ วันนี้เราบอกได้แต่ว่า โอ ทู มันเยี่ยมใช่ไหมคะลุงวิว
ครับผมเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
โอทู เยี่ยมค่ะท่านผู้ชม
เยี่ยมลุงครับ
เยี่ยม ครับครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมจะถามนิดนึงนะที่ที่ที่ลุงบอกก่อนหน้านี้คือว่ามันจะมีทลายพี่ทลายน้องเนี่ย
ทลายน้องอ่าใช่
คือว่าอัน
ตต้นหนึ่งจะ
ทลายทลายไหนมันจะ
แก่ก่อน
แก่ก่อนให้ผลผลิตก่อนได้เก็บ
ใช่ จะจะมีนี่ทลายแล้วนู่นทลายสองทลายสามทลาย
ใช้แล้วเนี่ย
พอหลังจากใช้แล้วเนี่ย มันไม่รู้ว่าทลายไหนพี่ทลายน้องเลย
อ๋อมัน
มัน
พอกันเลย
พอกันเลยมัน
โอ้
พอเวลาสุกเนี่ย จะสี่สี่ทลายห้าทลายมันจะ
อ๋อตัดพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
อ๋อ
มันเยอะไหมจะ
คือจะมองไม่ออกเลยพอพอนั่นมามันคือทลายมันจะเท่าเท่ากัน
จะ อ่าใช่ใช่ เท่าเท่ากัน
นะแล้วก็ตัวนี้คือไอ้ที่ว่า
ลูก จากจากลูกเล็กๆมาฟองลูกใหญ่ดำ
เล็กๆนี่นะ อืม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเหมือนเพิ่มน้ำมันให้กับ
ไอ้ตัวนี้ที่ว่าอ่าทางเขาเรียกทางปาล์มใช่ไหม
ปาล์ม ปาล์ม ทางปาล์มใช่ใช่
ถ้าว่ามันทางเนี่ยมันจะมีการแตกต่างกับไม่ทางไหม
นี่ ถ้าไม่ทางนี่จะไม่มีทลาย จันจันตัวเมียจะไม่มีจะมีจันตัวผู้มันจะหนีบรอบทางนี่จะยี่เต็มตอนนี้ต้อง
อืม
พอใช้โอทูแล้วเนี่ยมันจะแบะ
อืมผมเห็นว่าตอนนั้นมีมีมีดงหนึ่งนะที่ว่า
อ่าอ่า
คล้ายๆตัวกินใบนะ
อ่าใช่
เหลือแต่ก้านไม้กวาดเลย
อ่า
ตัวนั้นนะนะ
น่ากลัวมาก
คือ อ่าถ้าเนี่ยถ้าใช้ตัวเนี้ย
<laughs> อ่าโอเค
โอ ทู Super Premium ของบริษัทโอ
อ่า
ทู ของเราเนี่ย
โอเค
แมลงเนี่ยไม่มารบกวนเลย
ก็ใบนี่เป็นมันเลยแม่นะสังเกตดูจะใบเป็นมันมัน
ครับครับใบใบสวยมากเลย ครับ
มันแบบผิดปกติ
ครับผม
จากที่ไม่ได้ใช้มาใช้นะโอ้สุดยอด
อ่า
เนี่ย ถ้าใครมาชมแล้วมาเห็นเราจะรู้ว่าโอทูนี่ ที่สมกับคุณค่าที่ใช้
ครับผมอืม
คือว่าไม่ต้องไปหลงทางใช้อย่างอื่นไอตัวนู้นผสมตัวนี้ผสมคือโอทูเนี่ยแหละ มันจะป้องกันไว้ในตัว
ตอนแรกยังไม่เชื่อนะครับตอนแรกยังไม่เชื่อหามาพ่นพ่นอะไรกันคือคือคือเขายังไม่รู้เกษตรกรยังไม่รู้ไง
<laughs> ไม่เชื่อมา เอามาพ่น ก็ คือ คือพ่นนิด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 
ครับ
ผมคิดว่ามันจะได้ผลไหม
อ่า
พอใช้แล้ว ยอมยอมรับ
ยอมรับเลย
แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมก็เห็นไหมฮะเนี่ยว่าผลออกมาจริงๆนะฮะไม่ใช่แต่งเติมว่าเออโอทูนี่ ยกย่องว่าโอทูดีไม่ใช่อะมันดีจริงๆเลยครับผม
มันจะเป็นชั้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 นขึ้นมาซ้อนๆกันแล้วมันขึ้นมาเลยนะ
เนี่ยดูแล้วมันสวยมากจะออกเนี่ย
สวยมากเลยครับ นี่ลุงตัดไปเมื่อวันที่สิบหกใช่ไหม
สิบหกมาครับผม
วันนี้วันที่ยี่สิบโอ้เสียดาย
ยี่สิบสี่วันมางั้นงั้น
ผมไม่ได้มาเก็บภาพ
จะได้เห็นกำลังแทงขึ้น
เอาไว้โอกาสหน้านะผมจะมาเก็บภาพตอนที่ลุงตัดให้ดูนะครับทลายหนึ่งใหญ่มาก
ครับผม ใช่
ครับ